คราวนี้จะพิเศษกว่าคนละครึ่งสมัยลุงตู่นะครับ พิเศษยังไง ส่วนแรกสำหรับคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน ปกติไม่อยากได้เดือนละเท่าไหร่300ใช่ไหม300ใช่ไหม ปกติได้เดือนละ300รัฐบาลนี้นายกหนูก็จะโอนเพิ่มให้อีก 1,700 บาท เป็น 2,000 บาท แล้วก็สามารถที่จะใช้ได้จนกระทั่งถึงนู่นแล้วครับ สิ้นเดือนธันวาคม ส่วนที่2สำหรับผู้ที่เป็นประชาชนทั่วไป เหมือนกับผม เหมือนกับพวกเราทุกคนที่นั่งตรงนี้ สามารถที่จะใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้นะครับ อันนี้รัฐบาลจะ เอาเงินสนับสนุนให้พวกเราคนละ 2,000 บาท สามารถใช้ได้ตั้งแต่ปลายเดือนตุลาหลังจากที่ลงทะเบียนเสร็จนะครับ อีกส่วนหนึ่งสำหรับประชาชนที่เข้าสู่ฐานภาษี คนที่ยื่นเสียภาษีไม่จำเป็นต้องเสียภาษีนะครับ แค่ท่านยื่นเข้าไปอยู่ในฐานภาษีเท่านั้น ก็จะได้รับสิทธิพิเศษเพิ่มเติมจาก 2,000 ก็จะได้เพิ่มเป็น 2,000 กับ 400 บาท อันนี้ก็จะเป็นสวัสดิการเพิ่มเติมให้กับสำหรับผู้ที่ยื่นเสียภาษีให้กับรัฐ
สำหรับโครงการคนละครึ่งเดินหน้าอย่างแน่นอน และกลุ่มผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐจะเป็นกลุ่มแรกที่ได้รับสิทธิในการกระตุ้นเศรษฐกิจและก็เติมเงินก่อนเพื่อน รวมใช้จ่ายอยู่ที่ 2,000 บาท ซึ่งวันนี้โครงการคนละครึ่งพลัสค่ะ จะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตทั้งเงื่อนไข ทั้งวงเงิน ทั้งวิธีการลงทะเบียน และเช็ครายละเอียดทั้งหมดนะคะ ผ่าน www.konlakhrueng.com ใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังสแกนจ่ายผ่านแอปพลิเคชันถุงเงิน ผ่านร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการติดตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะ โครงการคนละครึ่งค่ะ คุณผู้ชมหรือว่าคนละครึ่งพลัสนะคะสำหรับรัฐบาลใหม่นายกอนุทินชาญวีรกูลมีการอัปเดตเงื่อนไขออกมา แล้วก็สิทธิประโยชน์ใหม่ล่าสุดนะคะ เบื้องต้นพี่น้องประชาชนอยู่ที่ 20 ล้านคนค่ะ จะได้รับสิทธิในการกระตุ้นเศรษฐกิจรวมไปถึงพี่น้องประชาชนที่อยู่ในกลุ่มฐานภาษี จะได้รับเงินอยู่ที่ 2,400 บาทนะคะ กลุ่มประชาชนรับ 2,000 บาท และผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รวมทั้งหมดจะได้รับ 2,000 บาทด้วยเช่นกันค่ะ ภายในปลายเดือนตุลาคมนี้จะมีการเติมเงินให้กับพี่น้องประชาชนผ่านโครงการคนละครึ่งเลยนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะนันจะพาคุณผู้ชมไปเกาะติดค่ะ หลังจากที่มีกระแสข่าวแล้วก็มีข้อมูลข่าวสารออกมาอย่างชัดเจนในกรณีการให้สัมภาษณ์นะคะ ของคุณภราดรปริศนานันทกุลนะคะ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี แล้วก็รองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยค่ะ ในฐานะที่กำกับดูแลในเรื่องของทางสำนักงบประมาณก็มีการเปิดเผยว่า ขณะนี้ได้มีการพูดคุยกับนายกรัฐมนตรีแล้วก็ในส่วนของรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง แล้วก็ทางสำนักงบประมาณด้วยนะคะสำหรับการเดินหน้าโครงการคนละครึ่งจะสิ้นปีงบประมาณ 2568 ในวันที่ 30 กันยายนที่จะถึงนี้